บุหรี่ไฟฟ้ารุ่นแรกได้รับการพัฒนาในสหรัฐอเมริกาเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว โดยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าให้เกิดควันละอองไอน้ำ หรือไอระเหยคล้ายควันบุหรี่ และมีสารเคมีที่เป็นอันตรายคือ นิโคติน โพรพิลีนไกลคอน เมนทอล ไซโคลเฮกซานอล ไตรอะซิติน อนุพันธ์ขอบเบนซิน ตะกั่ว และโลหะหนักที่เป็นสารก่อมะเร็ง นอกจากนี้ยังมีการแต่งกลิ่นต่างๆ แล้วคุณรู้หรือไม่ บุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายอย่างไร นิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อปอด หัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะจะทำลายพัฒนาการทางสมอง ทำให้มีความผิดปกติของระบบประสาท เป็นโรคสมาธิสั้น เพื่อสุขภาพที่ดี ผู้บริโภคควรเลือกที่จะเลิกบุหรี่ไฟฟ้ากันเถอะนะคะ เพราะอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้ามีทั้งต่อตัวผู้สูบเอง คนรอบข้าง อีกทั้งยังทำให้เด็กและเยาวชนเสพติดนิโคตินเพิ่มขึ้นด้วยบุหรี่ไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อันตรายไม่แตกต่างจากบุหรี่มวน การสูบบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยในอนาคตได้นะคะ